มาไม่ไหวห่วย
วันเกิดน้องอังเปาจ้าวันเกิดน้องอังเปา ทับเทนไปนั่งหมุนลูกทับเทนไปนั่งทับเทนไปนั่งหมุนลูก ไป ฮะ
เจ้าต้องเฮ็ดโป๊กมันโป๊กมันเอามาเขียนอะไรใส่โป๊กมัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ มาวันเกิดน้องอังเปาจ้าวันเกิดน้องอังเปาวันเกิดหลาน มาจ้า
นางน้ำหมีนาง
เร็วนางโลก
อ้าว
ไอ้มิ่งมาผีมาบายให้
เร็ววาน
มันอันนี้บ่ละบาด
เออแม่ถ่ายคลิปแม่ถ่ายก่อนแม่ถ่ายก่อนเทนไปนั่งเทนไปนั่ง
เอาเปา
Happy birthday เร็วลูกเร็ว
เด็ด
Happy birthday to you ร้องด้วยร้องด้วย Happy birthday Happy birthday Happy birthday
เทศตัวเขามาแล้วลูกมาแม่ ทับเทศมาพี่เอามาอีกตื่น ตื่นมูละบาด มาแม่เทศมาแม่
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you
มาแม่เทศเทศมาแม่เทศ
To you
โอ้ย
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เป่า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 ลูก
เป่าเป่า
เป่าเป่า
เป่าเป่าแห้ง
บางนั้นบางนั้นเด็กเป่าเป่าเด็กเป่า
เราได้มาอย่างสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่หมวยตักอันนี้ใส่ถ้วยให้
เดี๋ยวเดี๋ยว เช่นก็มีอย่างซี่ไร
อ้าววันเกิดน้องอังเปาจ้า
ป๋ามาตัดนาง ตัดให้เด็กเด็กเดียว
มานี่ตัดให้อันดาน้ำอันดาถ้วยกับสอนมาพร้อม